ใครปรบมือให้ตลกขอให้รวยเป็นเศรษฐีเลย
โอ้โห
ส่วนคนที่ไม่ปรบก็ขอให้รวยคนที่ปรบมือนะครับ
อ้าว
นะอะไรกัน
ทำไมเป็นอย่างนั้น
นะเราปรบมือให้เขาปรบมือไง
อ่า
จะได้มีความสุขกันนะครับนี่ก็เข้าถึงเดือนนี่เดือนอะไรนะเดือนอะไร
อ่าเดือนกระดอกกระแดะ
เฮ้ยเดือนกรกฎาคมเฮ้ย
ครับ
โอ้โอ้
เดือนหน้ายังไม่ถึง
เฮ้ย
อ่ะ
เดือนหน้า
อ๋อหนึ่งเดือน
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เพิ่งมาขอโทษทีขอโทษทีครับขอโทษที
อ่า ไปไหนมา
ไปอำเภอสิ
ไปอำเภอ
ครับไปดูรายชื่อว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งเขาไหม
ไปทำอะไร คุณไม่ต้องไปที่ทีหลังจะไปบอกผมก่อน
ทำไมครับ
รู้ลักษณะแล้วเขาไม่ให้แกมีสิทธิ์หรอกว่า
ทำไมอ่ะ
หน้าตาแกนี่มันจะเลือกตั้งได้เหรอแล้วแต่งตัวในระเบียงไหม
ลำเอียงเรื่องอะไรฮะ
ทำไมเกงสีแดง
เอ้า อันนี้ที่บ้านมีกางเกงสีแดงแต่ไม่ได้นับถืออะไรเลย
ฮะ จริงๆแล้วอยู่สีไหน
สี
เฮ้ยแต่ไม่ต้องบอกผมรู้
รู้ไง
จากบุคลิกของคุณเนี่ย
ครับบุคลิก
คนนี้
บุคลิกของคุณเนี่ยนะท่าทางผมรู้อยู่สีอะไร
สีอะไรครับ
สีธัญญาใช่ไหม
เพิ่งออกมาสองวัน
อยู่สีธัญญาเหรอหนีหมอเหรอ
อืม เอ้าหนี
นี่ต้องแต่งตัวอย่างเขาเนี่ยเป็นเออโอเคเป็นกลางดีนะครับนะครับแต่งตัวอย่างนี้โอ้โหคุณแต่งตัวนี้ทำให้ผมนึกถึงนึกถึงทักษิณเลย
ครับ
แต่งตัวนี้ผมนึกถึงคิดถึงทักษิณเลย
นี่คุณหยุดเดี๋ยวนี้
ทำไมฮะ
อย่าพูดถึงทักษิณเป็นอันขาด
แล้วทำไมผมชอบ
พูดไม่ได้ผมห้ามพูดไงทักษิณนะ
ผมรักแก
พูดไม่ได้ทักษิณห้ามเอ่ย
ทำไมอ่ะ
เอ่ยไม่ได้ห้าม
อะไร
จริงๆเขาพูดว่าห้ามเอ่ยทักษิณไง
แกแล้วพูดกี่คำแล้วเนี่ยเออฉันหมายถึงทักษิณแจ่มผล
อ๋อ
นี่แต่งตัวอย่างนี้สมัยก่อนก็เล่นหนังเรื่องเจ็ดประจันบาน
อืม
แต่สีเหลืองสีแดงนี่ก็ถือว่าโอ้โห ถามจริงนะเป็นญาติกับไฟแดงหรือเปล่า
ไม่ได้
แต่งตัวเหมือน
ไม่ได้เป็น
เหลืองกับแดงเลย
เออจริงๆอย่าพูดถึงก็พูดแล้วยิ่งเกลียดอยู่ไม่ก็ชอบเลยก็ขัดแย้งกับรัฐบาลอยู่ผมอ่ะก็ไม่ชอบรัฐบาลเหมือนกัน
คุณชอบ รัฐบาลทำไมไม่ชอบ
ไม่ชอบผมโคตรเกลียดเลย
แล้วแกชอบอะไร
ชอบใต้ดิน
โดนจับแล้วโดนใต้ดิน
เออ
คนนี้ดีกว่าคุณโอ้โหทำไม
ผมนี่ครับทุกสีที่คอผมหมด
เหรอ
ที่ใจผม
โอ้ดีๆเป็นคืนกัน
ประทานโทษพวกคุณนี่เล่นอะไร ต้องระวังคำพูดครับ
ครับ
เมื่อคืนนี่น้องปู
เฮ้ยทะลึ่งแล้ว
น้องปูเห็นไหม
ทำไม
เสร็จกูแล้ว
อ๋อไอ้ปู
ข้างใครนี่
ปูไหนปูไหน
ปูนะ
เฮ้ยน้องปูขายกล้วยทอด
ผมจะบอกว่า ทะลึ่งหยาบคายแต่พูดเรื่องการเมืองทำให้ปวดหัว
เออ
อ่า
อ่า
พูดถึง เดี๋ยวใกล้เลือกตั้งต้องเลือกกันถามจริงถามจริงเลยเป็นกลางเลยดีกว่า
ครับ ฮะ
คุณคุณชอบพรรคไหน
ผมชอบ
คุณคุณเป็นกลางเลยนะ
อ่าเป็นกลางผมชอบทุกพรรคแหละ
คุณเป็นกลางแล้วคุณชอบพรรคไหนครับ
อ่า
อ่าพรรคไหนก็ได้ครับ
เหรอ
ที่ทำให้เมืองไทยเราเจริญนะ
อ๋อแล้วที่บอกเมื่อกี้ลืมแหมบอกความคัดก่อน
อ่า เอาเอาความจริง
จะเพิ่งเต้พรรคไหนก็บอกพรรคชั่วคราวไง
เออ อ๋ออ๋อ
ไม่รู้
เออเออตัดใหม่
ต่อต่อไปเลย
ครับ
คุณชอบพรรคไหนครับ
อ่าพรรคชั่วคราวครับ
ทำไมฮะ
อ้าว มันแป๊บเดียวเสร็จ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเออ
แต่เรื่องจะเรื่องเอ๊ะขอบคุณนะครับพักไหนครับ
พักผ่อนครับผมชอบมากเลย
เออพักผ่อนเยอะๆนะถ้าทางไม่มีแรงแล้วแก
แค่หมดแรงอยากอ้วน
เออไม่พูดถึงเรื่องพรรคการเลือกตั้งมันชี้ใจ
ครับ
จะชอบที่ไหนก็แต่อย่าไปบอกอย่าไปเน้นชัดอย่าไปเน้นว่าคุณชอบพรรคนู้นพรรคนี้อย่าไปเราต้องเป็นกลางเราสักครู่ครับเราต้องเป็นกลางอย่าไปเน้นว่าพรรคไหน
ใช่
นะฮะ
จริงๆเราอย่าเน้นถ้าถ้าถ้าเน้นนะเอาอะไรมาแสดงอย่างเงี้ยมันไม่ถูกแสดงว่าบ่งบอกนะเออ
เจ็บเลย บอกบอกว่ายังไงล่ะ
ก็บ่งบอกนะฮะอย่างนะ
เพราะว่าเราอย่าไปเน้นว่าเราอยู่พรรคนู้นพรรคนี้
โอ้โหเอ้าคุณชู
นะ
คุณชู
เอ้ยรู้จักผมเหรอ
เออโอ้โห
ผมนี่ครับวิทย์ครับวิทย์ครับ
อ๋อ ชูวิทย์
วิทย์ฐานนะ นะนี่ครับน้องชายผม
โอ้โห เอ้าแล้วนี่คุณกำลังจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว ผมกำลังจะเข้าไปสภาครับ
เอ้า
นะฮะ
เข้าโอ้โหนี่ชัดเจนเขาห้ามเอาบัตรเข้าสภา
ผมไม่ได้เข้าผมว่าไอ้นี่เข้าไปคนเดียว
ฮะ
เอาใครตกลงใครเป็นใคร
เฮ้ย
นี่เขาพูดได้นะครับ
พูดได้รู้ได้ไง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับนะพูดได้
โอ้ย
โอ้ ไม่อยากเชื่อเลยไหนพูดอีกทีนะ
คุณรับประทานอะไรเป็นอาหารครับ
อ่ะ
รับประทานอะไรครับมึงต้องมาให้กูอ่านให้มันอ่านมึงต้องจอดจอด
อ่ะ อ่ะอ่ะ
จอดที่เขาสัมภาษณ์
อ่ะ
เดี๋ยวมันเฮ้ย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 ไปละ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ชูไอ้ไอ้ชูอยู่ตั้งแต่
โอ้โห นะฮะคุณวิทย์นะครับใจเย็น
เอ่อพอไม่ถามอะไรมันกินอาหารเนี่ย มันโกรธเลยเพราะรู้ว่าผมก็พอจะเดาได้มันกินอะไรเป็นอาหาร
อ๋อเหรอ
บอกแล้วว่าหมาหมาที่นี่ไม่ชอบหมา
อย่าเรียกหมาอย่าเรียกหมา
เรียกอะไรฮะ
นี่เขาไม่ห้ามเรียกหมาออกทีวีเรียกหมาไม่ได้
แล้วเรียกอะไรฮะ
อันนี้เขาเรียกพาหนะบรรทุกหมา
โอ้โหทางน้ำไปทุกหมัดเอาแล้วอย่างหมัดนะฮะ
เออ หมาก็ผู้โดยสารหมา
โอ้โหแล้วถ้าหมาสลัดหมัดนะฮะ
ก็พาหนะบรรทุกหมาสลับผู้โดยสารหมา เออ
ไอ้ชู
สงสัยแอร์จะเย็นนะเพราะเขาเริ่มสั่น
อ่า
แย่
เออ
เออชื่อชื่ออะไรครับอะไรตอบปากชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับกินอะไรไปหาครับนะพูดสิอย่ายิงอย่ายิงคุย
ต้องเอามือไว้ไกลๆหมาไม่เอา
ทำ ทำไมชื่ออะไรครับนะ เออแต่พูดถึงเรื่องหมาเนี่ยคนนี้คนนี้นะครับคนนี้มีพรสวรรค์มาก
ฮะพรสวรรค์
เห่าหมาเหมือน
จริงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาคุยกับหมาได้
โอ้ยผมไม่เชื่อหรอก
เอาไหมเขาไม่คุยกับหมาได้เห่าเขาเห่าเหมือนเลยเราคุย
อ่ะ
ผมว่าคุณกับหมาเนี่ยหมาเบื่อหน้าเลยครับ
ไอ้
เลยเขายิ่ง
ชู
คุณเป็นคนใจถึงไหมกล้าไหมเป็นเป็นคนไม่กลัวอะไรเลย
กล้า ไอ้ตัว
เอานิ้วแหย่ปากเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้ชูกัดชู แม่
นั่นแหละครับนี่คือเป็นสุนัข
อย่าลืมวันที่สาม
ที่สาม
เราไปเลือกตั้งกันอย่านอนหลับทับกิน
ครับ
ครับเด็ก
นะเออทับกิน
อย่านอนหลับทับเมีย
เฮ้ยครับเด็ก
ทับผิด
เช้าเช้าไปเลยสามโมงเช้าทุกคูหาเลือกตั้งมาอ่า
ไป
ผมจะไปตั้งแต่ตีห้า
ไปทำอะไรฮะ
ไปนอนก่อนรอเขาแล้วก็จะนอนไปสามเพราะว่าเข้าบ้านนอนหลับแล้วตื่นไม่ทัน
อ๋อ
ต้องต้องไป เลือกตั้ง
พอเลิกแสดงตลกไปเลย
เลือกคนดีเข้าสภาเพราะว่าอย่าเอาคนบ้าเข้าไปเดี๋ยว
ได้
ฮะ
จะวุ่นวายกันนะครับวันนี้ตลกต๊ะติ้งโหน่งหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพบกับพวกเราใหม่
ครับ ครับผม อ่า
นะครับอะไรลูกนะ อะไรนะหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วไม่ให้หมานะคนหิวโอเค
เออ
ไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันเทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ว้าวเก่งนะแกพูดกับหมารู้เรื่อง
เฮ้ย